สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำใบงานศิลปะหน่วยโรงเรียนของเรากันนะ มา อันดับแรกเด็กๆ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ใครเขียนไม่ได้ก็ให้พ่อแม่สอนนะ อย่าลืมเขียนเลขที่ด้วย ต่อมาระบายสีให้สวยเลยค่ะ ใครที่ได้รูปเด็กผู้หญิงไปก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายจะได้รูปเด็กผู้ชายไป ระบายสีนะคะให้น่ารักเลย ให้เข้มๆนะเหมือนกับคุณครูปอเลยนะคะ พอเด็กๆระบายสีคนเสร็จแล้วก็ระบายสีโรงเรียนด้วยนะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาระบายสีผ้ากันเปื้อนชิ้นเล็กที่คุณครูแถมให้นะคะ เราอยู่อนุบาลสาม ผ้ากันเปื้อนสีฟ้านะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ระวังอย่าให้เข้าไปในสีฟ้านะ ตัดตามรอยประค่ะ ต่อไปนำรูปภาพที่เราระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นำเอี้ยมผ้ากันเปื้อนของเรามาวางนะคะ ดูซิว่าแต่งตัวให้น้องยังไง โอเค ตรงแล้ว ต่อมาหยิบกาวค่ะ ทาด้านในของผ้ากันเปื้อนเอี้ยมนะคะ ทา เสร็จแล้ว เล็งแปะให้ตรง ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะไปโรงเรียนแล้วจ้า ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า